รู้ป่ะลี้ลับ รู้ป่ะคลิปนี้จะขอเสนอสิบสุดยอดคำสาปของโลก พจนานุกรมได้นิยามคำสาปไว้ว่า คือคำแช่งให้เป็นไปต่างๆนานาของผู้มีฤทธิ์อำนาจเช่นเทวดาฤาษีแม่มด มีสิ่งที่ต้องคำสาปที่น่ากลัวที่สุดของโลกจัดไว้สิบอันดับดังนี้ อันดับสิบ เพชรโฮป โฮปไดมอนด์ เป็นเพชรสีน้ำเงินขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีน้ำหนักถึง สี่สิบห้าจุดห้าสอง กะรัต โดยพ่อค้าฝรั่งเศสนามจอห์นแบปติสต์ทราวิเนียได้ขโมยมาจากพระนราชหรือหน้าผากเทวรูปฮินดู ในวิหารแห่งหนึ่งของอินเดียเมื่อราวคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อย โดยหารู้ไม่ว่าโคตรเพชรนี้มีคำสาปติดมาด้วย นั่นคือมันผู้ใดที่ขโมยหรือครอบครองเพชรโฮปจะต้องประสบความวิบัติทุกรายไป และก็จริงตามคำสาป นับตั้งแต่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ซึ่งทรงซื้อเพชรนี้จากนายทราวิเนีย พระองค์และพระราชวงศ์ก็ทรงได้รับภัยร้ายกาจจากการปฏิวัติของฝรั่งเศส ตลอดจนกระทั่งนายแฮร์รี่ฟิลิปโฮป เจ้าของชื่อเพชรเม็ดนี้ นายปีแอร์คาเทียพ่อค้าอัญมณีชื่อดังที่เรารู้จักกันดี ล้วนประสบกับอัปมงคลจนถึงผู้ครอบครองรายสุดท้ายก็คือ ตระกูลของเซอร์ฮารีวินสตัน ได้ให้เลดี้ไฮโซผู้หนึ่งยืมสร้อยคอเพชรโฮปสวมใส่ในงานราตรี สองเดือนต่อมาลูกน้อยของเธอตายอย่างน่าลึกลับ สามีกลายเป็นบ้าและต้องหย่าขาดกัน ในที่สุด ทายาทตระกูลวินสตันจึงมอบเพชรโฮปให้สถาบันสมิธโซเนียนของสหรัฐเป็นผู้อนุรักษ์แทน อันดับเก้า วิหารกระดูก แห่งเมืองอิโวราโปรตุเกส วิหารนี้สร้างในศตวรรษที่สิบห้า โดยพระนิกายฟรานซิสกัน ที่ประหลาดพิสดารคือ ผนังภายในวิหารนี้สร้างขึ้นจากกระดูกมนุษย์กว่า ห้าพัน คน เท่านั้นยังไม่พอมีซากศพสองร่างห้อยแขวนติดผนังด้านหนึ่งด้วย ตำนานระบุว่าครั้งกันโน้นมีสตรีนางหนึ่งซึ่งยึดมั่นในคาทอลิกแต่ได้ถูกสามีผู้โมโหร้ายกับลูกชายของเธอ ช่วยกันโบยตีจนตาย ก่อนสิ้นชีวิตเธอได้สาปให้วิญญาณของเขาทั้งสองลงนรก แม้แต่พระสุธาก็ไม่ยินดีรับร่างของเขาไว้ ไม่นานนักชายทั้งสองก็ถึงแก่มรณกรรม ชาวเมืองพยายามขุดหลุมฝังศพของเขาแต่ขุดลงไปครั้งใดก็เจอแต่หินเมื่อจนปัญญาพวกเขาจึงนำเอาซากศพทั้งสองขึ้นไปห้อยแขวนไว้กับผนังวิหารดังกล่าวสำหรับให้นักบวชได้ใช้ปลงในระหว่างทำสมาธิ ก็นับเป็นคำสาปที่ขลังยิ่ง อันดับ แปด ละครเรื่องแมคเบธ ของวิลเลียมเชคสเปียร์ ละครเรื่องนี้มีฉากที่เกี่ยวกับแม่มดและคำสาปมนต์ดำ ว่ากันว่าทำให้แม่มดตัวจริงสมัยนั้นเคืองแค้นที่เชคสเปียร์นำเอาเรื่องลับของพวกเขามาเปิดเผย จึงสาปให้ละครเรื่องนี้ มีอันเป็นไปหากใครนำมาแสดง โดยเฉพาะตัวละครที่เล่นบทแม็กเบธ ผลของคำสาปอุบัติขึ้นตั้งแต่หนแรกที่ละครเรื่องนี้ออกแสดง โดยเฉพาะผู้แสดงที่ชื่อฮาวเบอริส ซึ่งสวมบทเลดี้เอม ได้ล้มเจ็บลงในคืนนั้นและสิ้นใจตายหลังเวที และนับตั้งแต่นั้นมาเกือบ สี่ร้อย ปี ละครเรื่องนี้ก็มีอาถรรพ์เกิดขึ้นกับนักแสดงมาตลอด เช่น มีอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตาย บางคนฆ่าตัวตาย และที่น่าพรึงเพริดที่สุดก็คือ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นักแสดงชื่อ ฮาโรลด์ เชอร์แมน เป็นผู้รับบทแม็กเบธ ในระหว่างการดวลดาบนั่นเอง คู่ต่อสู้ของเขาลืมสวมที่ครอบปลายดาบ พอแม็กเบธถูกแทงล้มลงกลางเวที ผู้ดูต่างก็ปรบมือพอใจในบทบาท หากทว่าหลังเวทีนั่นสิ ต่างก็ตกใจกัน ชอร์แมนตายในสามสัปดาห์ต่อมา อันดับ เจ็ด คำสาปของอลิสแตร์ ครอลีย์ พ่อมดแห่งทะเลสาบล็อกเนส สกอตแลนด์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครอลีย์อาศัยอยู่ในบ้านอย่างโดดเดี่ยว ทางตอนใต้ของทะเลสาบที่ลือลั่น ในเรื่องของอสูรสัตว์ กล่าวกันว่าเขาขมังในเรื่องเวทมนต์และเลี้ยงวิญญาณภูตไว้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ตน เขาสามารถดลบันดาลให้เพื่อนบ้านหลายคนมีอันเป็นไปต่างๆนานา จนเป็นที่น่าหวาดหวั่นไปทั่ว ก่อนตาย คลอลี่ได้สาปทิ้งท้ายไว้กับยอดเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเรียกกันว่า ปล่องปีศาจ เพราะคลอลี่เคยหลงทางที่ยอดเขานี้ ซึ่งทำให้เขาขัดเคืองใจ จึงสาปว่าเมื่อใดที่ยอดเขานี้พังทลาย สิ่งชั่วร้ายต่างๆ ก็จะถูกปลดปล่อย แผ่กระจายไปด้วย ปล่องปีศาจยืนหยัดอยู่นานนับพันปี แต่แล้วในเดือนเมษายน คริสตศักราช สองพันหนึ่ง ยอดเขาสูงราว เจ็ดสิบ เมตร ก็มีอันถล่มทลายลงมาในทะเล เรื่องนี้ทำให้ผู้ที่เชื่อถือในตำนาน พากันผวาไปตามๆกันเลย อันดับ หก คำสาปวูดูแห่งนิวออร์ลีนของสหรัฐ แม่มดวูดูผู้นี้ มีนามว่ามาลีลาโว มีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆ เพื่อนบ้านร่ำลือกันว่าเธอสามารถสาปได้ทั้งคนและสัตว์ โดยใช้มนต์ดำของวูดู กระทั่งทุกวันนี้ยังมีการจัดทัวร์พาไปชมบ้านของเธอ รวมทั้งบนบานขอให้เธอช่วยสาปใครก็ได้ เรียกกันว่า Bloody Mary Tour ทั้งนี้ผู้ขอจะต้องปฏิบัติดังนี้ เริ่มจากเคาะสามครั้งบนโลงศพของมารี แล้วหมุนกายทวนเข็มนาฬิกาสามรอบ เส้นเร่าลำ ข้ามหลุมศพสามหน แล้วเปล่งชื่อของเธอออกมาดังๆ จากนั้นก็บอกกล่าวถึงจุดประสงค์ของคุณ ว่าจะให้เธอดลให้ศัตรูของคุณวิบัติอย่างไร เพื่อนๆคนไหนเจ็บแค้นใครสนใจออกทัวร์ก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ แต่การให้อภัยก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าครับผมอันดับห้า คำสาปตุตันคาเมนของอียิปต์ คำสาปมัมมี่ ถ้าพูดถึงมัมมี่หลายๆคนคงนึกถึงคำสาปฟาโรห์ที่ดูเป็นของคู่กันมาโดยตลอด คำสาปฟาโรห์ก็คือคาถาที่สาปแช่งผู้ที่มาคอยรบกวนร่างมัมมี่ของเหล่ากษัตริย์อียิปต์โบราณ โดยคำสาปฟาโรห์จะสาปแช่งให้ผู้ที่มารบกวนนั้นอาจเจอแต่โชคร้าย เจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต คำสาปฟาโรห์เกิดขึ้นหลังจากมีการเปิดสุสานเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งในเวลานั้นมีข่าวลือว่าบรรดาคนที่เข้าไปรบกวนสุสานของพระองค์จะต้องมีเหตุให้เสียชีวิตลง และหากคำสาปมีจริง จะมีผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มากถึง ยี่สิบสอง คนเลยทีเดียว นายจอร์จ ฮอร์เบิร์ต ผู้สนับสนุนทีมขุดค้น หาหลุมศพตุตันคาเมน ได้เสียชีวิตลงเป็นคนแรก หลังจากเปิดหลุมศพได้เพียงสี่เดือนหลังจากที่ข่าวคำสาปฟาโรห์ได้แพร่กระจายออกไป ก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาได้ออกมาอธิบายว่ามีโอกาสที่หลุมศพของฟาโรห์นั้นอาจจะมีจุลชีพ หรือเชื้อราอันตรายที่เป็นสาเหตุให้เกิดการอุดตัน หรือสภาวะเลือดออกในปอด แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับสาเหตุการตายของนักโบราณคดีทั้ง ยี่สิบสอง คนแต่อย่างใด อีกาแห่งป้อมปราสาทลอนดอน ป้อมปราสาทนี้เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะที่ถูกใช้เป็นที่คุมขังและประหารบุคคลสำคัญสำคัญของอังกฤษมามากมายหลายท่าน ณ ลานปราสาทแห่งนี้จะมีการเลี้ยงดูอีกาจำนวนหกตัว เนื่องจากมีคำสาปมานานกว่า เก้าร้อย ปี ว่าถ้าหากอีกาลดจำนวนลงเมื่อใด เมื่อนั้นความหายนะจะมาเยือนนครลอนดอน และสิ้นสุดพระราชวังแห่งอังกฤษ เรื่องนี้มีตำนานปรากฏเป็นเอกสารในสมัยพระเจ้าซาร์ที่สอง ราวศตวรรษที่สิบเจ็ด ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยแต่อย่างใด และทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นยามหรือกษัตริย์ ถือเป็นเรื่องจริงจังอย่างเคร่งครัด เช่นว่าถ้ามีอีกาตายตัวหนึ่งจะต้องรีบถวายรายงานต่อควีนทันที และต้องจัดหาอีกาตัวใหม่มาทดแทนโดยด่วน ซึ่งอีกาทุกตัวจะมีชื่อเรียกและถ้าตายก็จะถูกนำไปฝังอย่างมีพิธีการ จะมีการเลี้ยงอีกาไว้สำรองตลอดเวลาถ้าตัวใดล้มป่วยก็ต้องรีบตรวจสอบหาไม่ถ้าหากตายโดยโรคติดต่อและเช้าขึ้นมาอีกาตายเกลี้ยงแล้วก็เชื่อกันว่าทั้งพระราชวงศ์ก็จะอันตรธานหายไปเช่นกัน อันดับสาม คำสาปตะกั่วแห่งกรีก ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีการขุดค้นโบราณสถานชื่ออาโกราในนครเอเธน ทำให้พบแผ่นม้วนตะกั่วบางๆซึ่งมีจารึกภาษาโบราณอันเป็นคำสาปปรากฏอยู่ แผ่นตะกั่วนี้เรียกกันว่าคาตาเรส ใช้ใส่ลงในโลงศพก่อนจะฝังเชื่อกันว่าตะกั่วจะทำให้คำสาปจมลงไปอย่างรวดเร็วถึงขุมนรกพร้อมกับวิญญาณผู้ตาย เพื่อที่พระยมจะได้อ่านคำสาปและดลบันดาลให้เป็นไปตามนั้นนอกจากนี้การฝากหรือทิ้งแผ่นคำสาปลงไปในแม่น้ำก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเพราะน้ำจะสามารถสื่อไปถึงผู้ที่เราต้องการสาปได้ซึ่งแผ่นคาตาเรสกว่าร้อยแผ่นที่ค้นพบนี้ได้ระบุจาหน้าถึงซูลิสไมเนวา ซึ่งเป็นเทพีด้านอุทกภัยของโรมัน อันดับสอง คำสาปวัฏจักรมรณกรรมของประธานาธิบดีสหรัฐ นี่ก็เป็นอาถรรพ์อีกอย่างซึ่งโด่งดังมากนั่นคือประธานาธิบดีสหรัฐท่านใดที่ได้รับเลือกตั้งในปีคริสตศักราชที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ จะต้องถึงแก่กรรมมรณะในหน้าที่ ตำนานระบุว่าผู้ที่สาปก็คือเตคัมเซ่ หัวหน้าเผ่าอินเดียนแดงผู้คับแค้นจากการถูกชนผิวขาวเข้ามาย่ำยีแย่งแผ่นดิน เขาได้สาปก่อนที่จะถูกฆ่าตายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ประธานาธิบดีคนแรกที่ตกเป็นเหยื่อก็คือ วิลเลียมเฮนรี่แฮร์ริสัน ได้รับเลือกตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ จากนั้นคำสาปก็เป็นจริงมาตลอดไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมลินคอล์น ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เจมส์กาฟิลด์ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ วิลเลียมเมคคินลีย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อย วาเรนจีฮาร์ดิง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ทีโอดอร์ รูสเวลต์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จอห์น เอฟ เคนเนดี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพิ่งมีรอดรายเดียวคือประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ท่านก็ถูกมือปืนชื่อจอห์น ฮิงลีย์ยิงบาดเจ็บสาหัสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในว่าปืนที่ใช้นั้นไร้ประสิทธิภาพท่านจึงรอดพ้นอาถรรพ์มาได้อย่างหวุดหวิด และมาถึงคำสาปอันดับหนึ่งซึ่งทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดี คำสาปในสวนอีเดน นับเป็นคำสาปแรกเริ่มสุดๆ ตั้งแต่ครั้งพระเจ้าสร้างโลกเลย โดยปรากฏเรื่องราวอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลว่า ทรงเสกอดัม มนุษย์ผู้ชายขึ้นก่อน จากนั้นก็แซะเอาซี่โครงของอดัมมาเสกเป็นอีฟ แล้วส่งทั้งคู่ลงไปอยู่ในสวนอีเดน พร้อมรับสั่งว่าจะกินอะไรก็ได้ ยกเว้นผลไม้จากต้นแห่งความรู้หรือแอปเปิล แต่ไอ้งูตัวแสบ มันก็ยุยงให้อีฟหม่ำแอปเปิลเข้าไป หม่ำคนเดียวยังไม่พอ อีฟยังชวนอดัมให้หม่ำด้วย แต่เมื่อขัดคำสั่งของพระเจ้า จึงถูกพระเจ้าทำโทษและเป็นเรื่องเกิดขึ้น โดยไอ้งูจอมแสบ โดนสาปให้ไปไหนมาไหน ได้โดยการใช้ท้องไถไป อีฟโดนสาปให้คลอดลูกด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ส่วนอดัมต้องทำงานหาเลี้ยงท้องอย่างเหน็ดเหนื่อยทั้งชีวิต ซึ่งคำสาปมหากาฬนี้ก็ตกทอดมาถึงพวกเราทุกคน จนกระทั่งทุกวันนี้นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สิบสุดยอดคำสาปของโลก หวังว่าทุกคนจะไม่ต้องคำสาปแบบนี้นะครับผม